สิ่งที่คุณจะได้ยินนี้อาจทำให้คุณตกใจ พนักงาน Apple บางส่วนกำลังกังวลเกี่ยวกับ Siri รุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวใน iOS ยี่สิบหกจุดสี่ และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้เพิ่มเติม แต่ที่น่าสนใจคือทำไมพวกเขาถึงกังวล และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาดไปมาร่วมสำรวจความลับเบื้องหลังกันเถอะ หากคุณเป็นคนที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Siri รุ่นใหม่ของ Apple ที่จะผสมผสานเทคโนโลยี Apple Intelligence เข้ามาใน iOS ยี่สิบหกจุดสี่ นั้นคุณอาจจะตกใจเมื่อรู้ว่าพนักงานบางส่วนของ Apple กำลังมีความกังวลเกี่ยวกับประสิทธิภาพของมันอยู่ ซึ่งข้อมูลนี้เปิดเผยโดยมาร์คเกอร์แมนจาก Bloomberg ว่าวิศวกรซอฟต์แวร์ของ Apple บางคนกังวลกับประสิทธิภาพของ Siri รุ่นใหม่ แต่เขาไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าเป็นปัญหาด้านใด ซึ่งนี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจเป็นจุดโต้แย้งในอนาคต iOS ยี่สิบหกจุดสี่ คาดว่าจะเปิดตัวเต็มรูปแบบในเดือนมีนาคมหรือเมษายนปีหน้า ซึ่งหมายความว่า Apple ยังมีเวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนในการปรับปรุงและแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับ Siri รุ่นใหม่ โดยในงาน WWDC สองพันยี่สิบสี่ Apple ได้เปิดเผยว่า Siri รุ่นใหม่จะมี สาม ฟีเจอร์หลักๆ ได้แก่การรับรู้บนหน้าจอบริบทส่วนบุคคล และการควบคุมภายในแอปเช่นตัวอย่างที่ Apple แสดงให้เห็นคือผู้ใช้งาน iPhone สามารถถาม Siri เกี่ยวกับแผนการจองเที่ยวบินและอาหารกลางวันของแม่โดย Siri สามารถอ้างอิงข้อมูลจากแอป Mail และ Messages ได้อย่างราบรื่น แต่คำถามที่น่าสนใจคือทำไมพนักงาน Apple บางส่วนถึงกังวลกับ Siri รุ่นใหม่ คุณคิดว่าเหตุผลเหล่านี้อาจเป็นอะไรบ้าง และคุณคาดหวังอะไรจาก Siri รุ่นใหม่ มาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ ที่มา MacRumors เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แมครูเมอร์ส ดอท คอม สแลช สองศูนย์สองห้า สแลช หนึ่งศูนย์ สแลช หนึ่งเก้า สแลช iOS ขีดสองหกขีดสี่ขีด revamp ขีด Siri ขีด concern slash